สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบพ้อกันในวันหยุดวันเสาร์เนาะครับเนาะมื้อนี้ผมกสิพาท่านผู้ชมมาขุดแมงจีโป่มครับไปครับไปลุ้นกันได้เลยครับว่า มันสิได้บ่ครับไปครับ เชิญครับ มาครับท่านผู้ชมครับเห็นแล้วครับขวยหนึ่งครับ หนึ่งขวยครับหนึ่งขวย หนึ่งขวยครับ หนึ่งขวยครับพี่น้อง จะมีไหมครับ จะได้ไหมครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ สงสัยจะเป็นตัวแม่ครับตัวนี้ โอ้ขวดหน่อยคือเลิกใช่ปะ ขวดน้อยคือเลิกเท่ จับซะเนาะ เห็นแล้วครับพี่น้อง หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวครับ จีโป่มครับจีโป่ม เสร็จไปหนึ่งราย เสร็จไปหนึ่งรายครับ ตัวแม่ครับตัวนี้ครับ ครับพี่น้องครับก็เห็นขวยอีกแล้วครับขวยหนึ่งครับ นะ ขวยหนึ่งครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับสิได้บ่โอ้ เป็นสี่สหามเออ
ก็เป็นสิล่ะ
อู้มันหลายตัววะนี่ หรือมันออก
บ่รู้ มันก็ยาวทางเห็นลงเว้น
โอ้มันลง หลายดิดิ หูเพิ่นจิงปิงลงไปอยู่ดิ
เฮ้เห็นปาก
มีบ่ ดี <laughs> อย่าพึ่งอ่าน เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับกี่โปมครับ ไปพี่น้องครับย่างขาขวยมัน มีบ่ขวยเลาะนี่ พี่เดียครับโอ้นี่ดีครับพี่น้องครับ
โอ้ยนี่ครับพี่น้องพี่น้อง
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นขวยมันนี่แหละครับนี่ครับขวยมันครับ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
แม่นี้บ่
มาครับพี่น้องครับมาลุ้น ขวยนี่ครับ ตัวใหญ่ซ้ำใด
น่าจะสนุกนะ ตัวนี้ ฟังลาวหนึ่ง
พลาดไปแล้ว พลาดไปขวยหนึ่งแล้ว ขวยนี่ ห้ามพลาดขวยนี่
โตอยู่ไสล่ะ
ใช่ละหูมันดี เอาหูมันคือปิดแบบนี้วะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่อยากให้คนหาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นหูเพิ่นแล้วเห็นหูเพิ่นแล้ว อ้าวเห็ดยังไง
เฮ็ดผีเบื่อ
โอ้ลงเลิกขนาด
ยกขนาด
ยับออกดูแฮมสเตอร์นะ ลึกขนาดน้องเอ้ย โอ้ ไปต่อเสย
แบบว่า
มันคือลงโลกเถอะนี่ เห็นบ่ ฮะ ลงไปเตกอยู่หำ โอ้โห อย่าบังกล้องนะ
โอ้ย อือฮึ
ลงเลิกเถอะนี่ ฮะมันเป็นเฮียหรอบ่
โอ้มัน
โอ้ ไปนาเต็กอยู่
เกือบบุด มันจะเล่นด้วยดิน
ป้า ทำ ที่ได้อยู่บนทุนคืออะไร
ห้าวแขนน้องเบ็ดเลยนะ
ไปเต็กอยู่หำเตอะ หัวนิดหน่อยยังขึ้น ลึกแท้
สังเกตจากความใหญ่ของมัน ถือเกอร์บูเตอร์เขาเกอร์บูเตอร์นี่ ดินนั่น
ก็จะลงเลิกแท้ นั่นดี ลงเลิกแท้
นั่นดิ ลงเลยแท้
โอ้ยหวยนี่ พี่ลึกพี่ล่ำพี่น้อง มึงเนี่ย
ตัวอยากจับเลยลองจับเลย
โอ้ย
อ๋อเสีย
เพื่อที่ได้ตัวนี้เอาเขา
นี่มันกัดเดิมไปละ
นั่นอะ
นั่นได้3ตัวแล้วพี่น้อง พี่น้องเลยเฮาได้ 3ตัวแล้ว
เมื่อยเอกแรกบอ
เฮาเขียนกัน มาถุง
เอาหันมาหอด ทำไมเห็นอีกหวยหนึ่งครับพี่น้องครับ มาลุยกันครับมาลุยกันครับ
ผมหวย
แต่ว่าคนก้นกับเมื่อยขนาด
ใส่
มาครับพี่น้องครับมาลุยกันครับ มาลุยมาลุย เมื่อยเอกแรกบอ
ต้องมีคนกดไลค์กดซับสไครต์ให้
เมื่อยเอกแรกบอ เพื่อที่ได้แต่ละตัว เด้อครับขวยขี้โปมเด้อ พี่น้อง แต่ว่าหางเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ ใช่ละ หูเพิ่น โอ้โห เลือกหูได้ก็ได้
ทุกคน พูด
เออเห็นแล้ว ขวยออกไกลๆมันจังบ่นั้น จังบ่ลงหูมัน ยับออกเด้อครับที่ซับขานี่ โอ้ย มอย เมื่อย
หูเด้อ ผลง่ายขึ้นง่ายขึ้น
เลิกอีกแล้วหูนี่
โอ้คนกระมวย กดไลค์ให้ด้วยเหรอ สงสารผู้พุดไง
หำ ปิวเวิ้งรถ โอ้ยมึงเนี่ย
จะจับนี้จะจับนี้
เรียบร้อยถือซับแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับตึกซับครับ
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนึกว่ามันบ่เลิก เอาเข้าคล้อง เขา เห็นบ่จะอยากลงเลิกหลาย ให้มันตรงเด้อ เสร็จแล้ว ฮะ หูไหน โอ้ย ตัวอีกแล้ว โอ้พี่ดิ หันมาพี่หัน ไม่ไปเด้อ
คือเกือบเดินนะ วันนี้
เรียบร้อยอีกแล้ว
จะจับเนี่ย
เฮ้อ เดี๋ยวให้อ้างกล้องก่อนแม่ เรียบร้อยอีกแล้วตัวนี้ ซับเพิ่นเกือบ <laughs> นี่ดิขวยหนึ่งโอ้ยเตอ เห็นอีกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว
จะขุดเลย
เอาเตอสิขุดกับขุดมึงดู ใหญ่มันเฮียเด้อ
หูสองหู ขุดเองไว้ยังเบ็ดนะ ขุดน้ำเตอนะ
มาลุงสิขุดออกมา ลุงสิเฮีย แนวออกไกลๆ เบิ้ง ต้องเบิ้งหัว มันก่อนนี่
โอ้เขาเกือบจะเลย
มาทางนี้บ่ ไปทางนั้น
เขาเกือบจะถอดเกือบอะไรเลย
มันเป็นฮอดแล้วบ่ ไปฮอดแล้วเรียบร้อย
ได้แล้วบ่
ดี ใส่จ้อย
ใส่จ้อย
คุณมึงดูนี่ นั่นดี เรียบร้อยบ่ครับพี่น้องสับอีกแล้ว <laughs> อยู่ตื้นๆหนึ่ง
กวดเดะองเพชรกวดเดะ
เดี๋ยวลงเบิ่งก่อนเดินมาทางนี้อีก เจออีกแล้วครับพี่น้องครับขวยหนึ่งครับ
นี่ครับ
นับออกไกลๆลูกเตอร์นั่น
ตัวที่จับมันมาเดินเห็น
มาพี่ เจ็บหัวเข่า
นี่คือตอนโดนตูเด้อ
ไปทางไหน ไปทางไหนไปทางไหน เอ้าอันนี้โอ้
เอามา
ยดี
จับดู
เอ๊
เอามาจับดู
กี่โปมกี่โปมกี่โปม
จีโบมจีโบมจีโจ
ระวังมัน กัดมือได้
ม น้องเพชร
เปิดระเบิดเดี๋ยวลองมึงก่อน
เบิดแล้ว แม่ กล้าจับแม่อะ ไปขวด
จีโปมจีโปมจีโปม
เนี่ยแค่เหม็นน้ำลงไป เพชรเห็นมันเดี๋ยวจะจับเอง
ลุงจะให้จับดอกมาครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับ
น้องเพชรจะเพิ่งจับมันเลยจะจับตัว
เห็นอีกแล้วครับขวยหนึ่งครับ หารูมันก่อนครับรูมันอยู่ไหนนี่ ดี
นี่ครับ
เห็นรูมันแล้วครับ
ผมจะได้แดกแล้วครับ หุ่นลุงเพชรลุงเพชรหุ่นหุ่นหุ่นวันนี้
เอานั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว ดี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 
เด้เด้
ดีดีเอาไปเอาเต้นไปแล้วโอ้ย ก็เลยสิเต้นหนี หนึ่งตัวครับพี่น้อง
หนึ่งตัว
อ่ะ จับมึงดู กีโปมตัวเถิกตัวนี้ฮะ กีโปมเถิกกีโปมเถิก
มันเพชรเห็นมันเธอจับมันเอง
ตัวเถิกครับพี่น้องครับ
เกือบนี้
จีโปมจีโปม
เกือบไม่ได้กินละลุงเพชร นะลุงเพชร เกือบไม่ได้กินละ หาบนหลังบ่เห็น
หามึงดูเตอะ
พี่เพชร พี่โจโก้นี่
ใส่
อาจจะหลายตัวเลย
ใส่คือบ่เห็นบ่ใหญ่ๆพี่ โอ้ยบ่แม่นขวยอัน กีนูนบ่เนาะ ขวยใหญ่แต่ซั่นน่ะ
หวยควายใหญ่มันก็ควายหลายตัว ตัวนึง อะไรบ่
โอ้ขวยนี่ขวยใหญ่ขนาดเลย
ว่าที่นี่ตัวบ่
เบิ่งเบิ่งลุงสิเฮ็ด ยับออกเตอร์หั่น มันขุดให้มันหลงแล้วมันก็หลงแล้วเนาะคนก็เนาะ
หุ่น โอ้โห มันเป็นข้างบน อยู่หุ่น
ไปจังซี่ซั่น
หุ่นหุ่น
เห็นแล้ว
มาจะจับมันมาเอง
เห็นแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่งแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง นาน
อาจจะท้องตัวน้องเพชร้
โอ พี่น้อง
โอ้พี่น้อง
เบิ่งอย่าบังกล้องเมลเตอร์หัน โอ้ ดึงตัวเอาจับไว้เตอร์หัน จับอย่าให้มันหลุดมือจับแห้งๆนี่ โอ้ย
โอ้จับเอง
จับแห้งๆนี่นะ บีบแห้งๆ ไปใส่ของแล้วอีแม่ ลุง
โอ้แม่มันมาไกลพุ่น
หามึงอีกดูนี่ มันหลายตัวอีหลีค่ะเบิ่งมันลงไปก่อน มาสันมา เขาก็ มันออกคนละบ่
ท่านจะรู้เอง
โอ้ยอย่าพึ่งแม่ล่ะ มันสิลงตัวนี้แล้วนี่ มันสิหลายตัว
คุณลุงเพชรลุงเพชร
เห็นแล้วบ่
เห็นละ
เห็นแล้วออกมาโซ่ด้วย ใส่
อุ้ย
โอ้ย ตัวที่สองครับพี่น้องครับตัวที่สองครับ
หลายตัว
ตัวที่สองครับ
ดู เบิดละ
ขุดออกนี่
หลายตัวว่าตัวนี่หลายตัว จะขุดเลยได้มา บ่เห็นดอกจะขุดละ
เบิ่งแล้วบ่
เบิดแล้วจะขุด
เบิ่งมองนี่ดู นี่มองนี่ยังว่ามันยังดูดิ
ไม่ขุดเด้อมา ได้สองตัวเด้อแม่ควายให้ได้สองตัวละ ควายนี่ได้สองตัวละ ทางนั้นบ่มี
ไปใช้ละครับ ตัวที่สามอยู่นี่เลย ใส่แล้ว
จกไปจกมามันไป
ใส่แล้วโอ้ย มีเท่านั้นล่ะ หัน
สอง
ได้จักตัวกว่า
สอง
สองตัว สองตัวควายนี่
ตัวได้อีก
ขี้โป่มครับพี่น้องครับ หาก็ได้10 กว่าตัว เต้นยงเยงยงเยงครับ
โอ้งดงามมากโตขี้แตกกับขี้แตกครับ
อ่ะเตอร์ถือเอาไปใส่ของแล้วอีแม่ไป
ผุนแม่ไปผุน
ยัง
โอ้ พูดแม่เห็นแล้วแม่
เขาขุดเบิดแล้วเขาขุดเบิดแล้วไป ยัง ผลงานขุด จีโป่มมื้อนี้ครับพี่น้องได้ยักโท1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้16ตัวครับ <laughs> โอ้ยขุดบ่ได้ปานใดครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งๆอีกรอบหนึ่งนะครับใต้คลิปที่ผมเฮ็ดอยู่นี้นะครับครับมื้อนี้ช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบพ้อกันในคลิปหน้าว่าสิเป็นคลิปหยังเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ